สินเชื่อเงินด่วนสุดพิเศษ กู้ได้ง่ายไม่ต้องมีคนค้ำ รับเงินก็ง่ายได้ภายใน สาม นาที สมัครได้สะดวกสบายผ่านแอปในมือถือ กู้ได้ง่าย สบายใจได้เลย สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินกับแหล่งเงินต่างๆที่น่าสนใจนะครับ และในวันนี้นะครับก็จะพามารู้จักสินเชื่อเงินด่วนอีกตัวหนึ่งละกัน ที่มีการนำเสนอมาอย่างน่าสนใจนะครับว่ากู้ยืมได้ง่าย แต่นั่นก็หมายความว่าเราก็จะมีภาระหนี้สินง่ายขึ้นด้วยครับ ถ้าเราอยากจะมีเงินนะครับและคิดว่าจะกู้ยืมและผ่อนคืนชำระเขาได้แบบไม่ตึงจนเกินไปในแต่ละเดือน อันนี้ก็น่าจะลองตัดสินใจกู้กันได้ แต่ถ้าคิดว่าจะกู้มาเพื่อไปใช้เล่นไปเที่ยวเท่านั้นนะครับหรือไปใช้จ่ายอะไรที่มันไร้สาระเนี่ย อันนี้ไม่ได้ประโยชน์อย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าตอนนี้มันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้เงินที่นี่ที่เราจะบอกนี้นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลย เพราะว่าที่นี่นั้นค่อนข้างที่จะให้วงเงินได้สูงพอสมควรครับ และก็ให้ผ่อนชำระกันได้ยาวนานถึง สามสิบหก เดือน โดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน และก็ยังสามารถขอกู้ได้ตามต้องการครับ วงเงินที่จะได้รับนะครับจะเริ่มที่ หนึ่งจุดห้า นะครับถึง สี่ เท่าของรายได้ของแต่ละคน อัตราดอกเบี้ยนั้นก็ไม่โหดมากจนเกินไป จะคิดเริ่มต้นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น เป็นดอกเบี้ยแบบคงที่ตลอดสัญญา สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับ เป็นพนักงานบริษัทที่ได้รับเงินเดือนเป็นประจำทุกเดือน แต่ว่ามีปัญหาเงินไม่พอใช้นะครับ ก่อนถึงสิ้นเดือน อยากจะแนะนำกับสินเชื่อตัวนี้เลยครับ เพียงแค่เราเป็นพนักงานบริษัทนะครับที่มีสวัสดิการกับ Cheddar Money ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นสินเชื่อที่จะออกแบบมาเพื่อพนักงานบริษัทที่เป็นผู้ค้ากับ Cheddar Money เท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพนักงานบริษัททุกคนทุกบริษัทจะสามารถกู้ยืมกับสินเชื่อตรงนี้ได้ ซึ่งผู้ที่จะขอกู้ยืมกับที่นี่ได้นะครับ บริษัทของคุณนั้นก็จะต้องเป็นบริษัทที่มีการร่วมมือกับ Cheddar Money ซะก่อน แต่ถ้าบริษัทของเราเข้าเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ สามารถสมัครได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรหรือว่าใช้ใครค้ำประกันทั้งสิ้นครับ ถ้าเราได้รับสินเชื่อตัวนี้มาแล้วนะครับ เมื่อไปติดต่อกับบริษัทของเราเรียบร้อย และมีการชำระคืนเขาได้ดีด้วยเนี่ย จะปิดบัญชี และจะขอกู้ใหม่เมื่อไรนะครับ สามารถทำได้ตลอดเลย สนใจติดต่อกับ เอช อาร์ ของบริษัทเราได้นะครับ ลองถามดูว่าเขาได้เข้าร่วมกับที่นี่หรือไม่ บอกไปเลยครับว่าเราต้องการที่จะกู้ยืมเงินกับ Cheddar Money ทางบริษัทของเรานะครับ ก็จะจัดการให้เราแบบทันที แล้วก็จะดำเนินการทำเอกสารนะครับ เพื่อให้เราได้ทำการสมัคร ได้รับเอกสารต่างๆมาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลสมัครกันได้เลย และเมื่อส่งเอกสารเรียบร้อยทุกอย่างผ่านเรียบร้อยได้รับเงินมาแล้วนะครับ ก็ผ่อนชำระคืนเขาให้ตรงเวลาด้วยแล้วกัน เรื่องของความเร็วในการรับเงินนั้นบอกว่ารวดเร็วแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ